สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักกันทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับกับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ทางช่อง YouTube นะครับผมช่องดูดีๆมีเฮ Channel นะครับผม ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม วันนี้วันที่ 5 ตุลาคม 2564 นะครับผมก็มีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นเคยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆนะครับวันนี้ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆนะครับผม สูตรก็คือสูตรนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในวันที่ 16 ตุลาคม 2564 สูตรทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ก็ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าสูตร ทุกสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่ ไม่มีใครทราบได้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับผม สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้นะครับผมให้เข้าใจตามนี้นะครับ ครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เห็นกันอยู่หน้าจอณตอนนี้ ก็คือข้อมูลเลขดับแต้มรวม3ตัวบนนะครับผม เลขดับแต้มรวม3ตัวบนให้ไว้ที่9นะครับ9นี้ตัวนี้ตัวเดียวก็ให้ไว้อยู่ประมาณ3สูตรนะครับงวดนี้ให้ไว้อยู่ประมาณ3สูตรให้เลขตรงกันนะครับ คือ9นะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้9นะครับแต่หลุดนะครับงวดที่ผ่านมา แต่9ในงวดนี้ไม่ใช่สูตรที่หลุดนะครับสูตรที่หลุดผมก็จะพักเบรกไว้ก่อนนะครับผมจะไม่นำมาเสนอเพื่อนๆแน่นอนนะครับ แต่สูตรอื่น ที่นำเสนอวันนี้บังเอิญมันให้เลข9เหมือนกันนะครับให้เลข9เหมือนกับงวดที่ผ่านมาครับผม ครับเราก็มาตามกันต่อนะครับกับสูตร ที่ยังเดินดีเดินต่อเดินยาวนะครับผม สูตรนี้ในสูตรเดียวเราจะได้เลขดับแต้มรวม3ตัวบนอยู่2ตัวนะครับ ก็จะเป็นการปรับสูตรนะครับปรับสูตรอีกสูตรหนึ่งยังเดินดีอยู่นะครับ สูตรที่หลุดเราก็ มาปรับเปลี่ยนกันใหม่นะครับให้มันเดินต่อนะครับผมพูดง่ายๆให้ทำยังไงให้สูตรมันเดินต่อเดินได้อะไรประมาณนี้นะครับผม สูตรนี้เดินดีนะครับ เดินดีก็ประมาณ 25-26 งวดติดๆนะครับผม ก็จะมีอยู่อีกสูตรหนึ่งที่มันหลุดไปนะครับ วันนี้ก็มาปรับแก้ปรับสูตรให้นะครับผม สูตรบอกว่านะครับผมสูตรก็ขอเริ่มตั้งแต่งวดนี้นะครับถ้าจะเริ่มตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีมันเยอะนะครับมันหลายงวดครับ คลิปมันจะยาวไปนะครับเอาสั้นๆพอเข้าใจพอสังเขปนะครับผมสั้นๆแต่ได้ใจความพอนะครับผม ก็จะขอเริ่มตั้งแต่งวด รางวัลที่1ออก556725นะครับผม สูตรบอกว่านี่นะครับผมลืมเขียนให้นะครับก็ฟังเสียงเอาก็ได้นะครับฟังเสียงเอา หลักร้อยบนบวกตัวเองนะครับผมงวดนี้หลักร้อยบนก็คือเลข7นะครับ7 2 14นะครับ สูตรเก่าสูตรเดิมก็จะลบ1แต้มนะครับ7 2 14ก็ลบ1ก็จะเหลือ3นะครับผม บังเอิญว่างวดนี้นะครับงวดนี้มันหลุดไปนะครับมันจะหลุดอยู่ในงวดนี้นะครับผมก็มาปรับสูตรให้ใหม่นะครับ หลักร้อยบนบวกตัวเองนะครับ7 2 14เราก็บวกตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของเก่าเราจะลบ1แต้มอันนั้นเราไม่เอาแล้วนะครับเราก็ ปรับสูตรใหม่เป็นบวกตัวเอง เป็นครั้งที่2นะครับผมครั้งที่2 4บวก4ได้8แบบนี้นะครับผม7 2 14 4บวกตัวเองอีกครั้งก็จะได้8ประมาณนี้นะครับผม ปรับสูตรแล้วจะเดินดีกว่าสูตรเก่านะครับจะเดินดีกว่าสูตรที่ลบ1แต้มนะครับผมสูตรนี้เดินดีกว่านะครับผม เดินดีกว่ายังไงเราก็มาดูกันครับว่างวด2งวดที่ผ่านมาที่เริ่มใช้งานมันผ่านไหมผ่านจริงไหมไม่ใช่ว่าผมทำแค่นี้นะครับผมก็ทำตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีที่ เคยคำนวณมานะครับ มันก็เดินดีครับเดินดีครับผม สูตรนี้ก็หลุดอยู่แค่งวดเดียวนะครับแต่งวดไหนจำไม่ได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นของเดิมหลุด2งวดครับ แต่ปรับสูตรใหม่แล้วหลุดแค่1งวดนะครับผม ก็ หลายงวดแล้วนะครับที่มันหลุดไปน่าจะเป็นปี 63อะไรประมาณนี้นะครับปีนี้ทั้งปีก็ยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้ ไปกันต่อครับ เราจะได้เลขดับแต้ม รวม3ตัวบนอยู่2ตัวนะครับได้4กับ8นะครับเรามาดูผลรางวัลกันนะครับผม งวดต่อมารางวัลที่1ออก910261นะครับ910261รวมแต้มกันแล้วจะได้แต้ม9นะครับที่เราคำนวณได้ก็คือ4กับ8นะครับ ไม่ใช่แต้ม9นะครับผมไปกันต่อครับ2บวก2ได้4นะครับ4ก็บวกตัวเองอีกครั้งนะครับก็จะได้8นะครับผม งวดต่อมารางวัลที่1ออก046 750รวมแต้มแล้วได้แต้ม2นะครับ ที่เราคำนวณได้คือ4กับ8นะครับไม่ใช่แต้ม2นะครับดับผ่านนะครับผม หลักร้อยบนคือ7นะครับ7 2 14 4บวกตัวเองอีกครั้งก็จะได้8นะครับผม งวดต่อมารางวัลที่1ออก1144475นะครับ1114475นะครับผม รวมแต้มกันแล้วจะได้แต้ม6นะครับที่เราคำนวณได้ก็คือแต้ม4กับ8นะครับไม่ใช่แต้ม6นะครับผม ดับผ่านนะครับ4คือหลักร้อยนะครับผม4บวก4ได้8 8บวกตัวเองอีกครั้งนะครับผมก็จะได้16นะครับผม งวดต่อมารางวัลที่1ออก070 9 3 5 070 9 3 5บวกแต้มกันแล้วจะได้แต้ม7นะครับผมที่เราคำนวณได้คือแต้ม8กับ6นะครับ ของเดิมเราจะลบ1แต้มนะครับถ้าลบ1แต้มจะได้แต้ม7ก็คือตัวนี้ครับหลุดครับผม เรามาปรับสูตรใหม่ก็จะได้แต้ม6นะครับแต้ม6จาก7เป็น6นะครับก็คือดับผ่านนะครับเพราะว่ารวมแต้มกันแล้วจะได้แต้ม7นะครับผม อันนี้คือปรับสูตรเป็นงวดแรกนะครับก็ดับผ่านครับผม3ตัวบนออกแต้ม7นะครับผม ไปกันต่อครับ หมัดมาเลยครับเพิ่งออกไปไม่กี่วันนะครับผม หลักร้อยบนคือ9นะครับงวดนี้ออก935นะครับหลักร้อยบนคือ9 9บวก9ได้18นะครับ8บวก8ได้16นะครับผม งวดต่อมารางวัลที่1ออก งวดวันที่1ตุลาคม2564นะครับรางวัลที่1ออก578 171 578 181 2ตัวล่างออก83นะครับผม3ตัวบนรวมแต้มแล้วจะได้แต้ม9นะครับผม ที่เราคำนวณได้คือ8กับ6นะครับไม่ใช่แต้ม9นะครับเห็นไหมครับที่เราปรับสูตรนะครับก็ดับผ่านนะครับผม ใช้งานจริงเป็นงวดที่2นะครับสูตรนี้ ผ่านนะครับผม ในวันที่16ตุลาคม2564ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าสูตรที่ปรับมานี้จะเดินต่อเป็นงวดที่3ไหมแต่สูตรนี้ เดินยาวเดินดีนะครับดับผ่านตลอดตลอดนะครับผมยังไม่หลุดนะครับผมสูตรนี้4ตัวนี้คือแต้ม ปรับสูตรมาใหม่นะครับปรับสูตรใหม่ครับผมก็ เดินผ่านแล้ว2งวดติดนะครับอันนี้จะเป็นงวดที่3จะเดินต่อได้อีกหรือไม่วันที่16ตุลาคม2564คือคำตอบนะครับผม เราคำนวณได้2กับ4นะครับจะมีผลในงวดนี้นะครับ ในงวดวันที่16เดือน10 2564นะครับ ที่ปรับสูตรขึ้นมาใหม่ผมเองก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับผม เพราะว่าจะได้ชนกับสูตรนี้เลยครับสูตรนี้ครับผม สูตรนี้ดับผ่านมาแล้ว86งวดติดๆนะครับให้ไว้ที่4นะครับ มันจะมาชนกับ สูตรนี้พอดีเลยครับ จะเป็นการยืนยันช่วยกันนอนยันยืนยันนะครับว่า4ตัวนี้แต้มดับ3ตัวบนตัวนี้น่าจะเดินต่อได้นะครับที่หลังจากปรับสูตรมาแล้ว2งวดนะครับผม ในวันที่16ตุลาคม2564เราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า สูตรที่ปรับมาใหม่นี้จะเดินต่อได้เป็นงวดที่3ไหมนะครับผม มีของแถมเหมือนเคยนะครับของแถมครับผม อันนี้จะเป็นเลขดับ3ตัวบนไปกับ6ประตูนะครับผม เพื่อนๆก็ดูเลขคงที่อันนี้ก็ได้นะครับก็พอจะรู้ได้นะครับว่า ผมลงให้กี่งวดแล้วเลขคงที่147ครับผม ภาพเดิมๆจะเป็นภาพนกอินทรีกลางปีกนะครับผมยืนอยู่ ริมแม่น้ำอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นสูตรเดียวกันนะครับผมอันนี้ผมเปลี่ยนภาพ ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ให้มันจำเจนะครับผม งวดวันที่16เดือน10 2564สูตรนี้ให้ไว้อยู่ที่034ไปกลับ6ประตูนะครับ055 128 355 137 249 359 667 751 799ประมาณนี้นะครับผม ก็1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10หางนะครับ10หางไปกับ6ประตู แค่หางเดียวนี้ก็6ประตูก็ ลดต้นทุนลดเงินจากกระเป๋าเพื่อนๆได้เยอะนะครับแค่หางเดียวนี้ถ้าดับผ่านนะครับผมถ้าดับผ่าน ถ้า10หางก็ บวกลบคูณหารกันเองนะครับว่าจะทุ่นเงินได้เท่าไหร่นะครับที่ลงให้เพื่อนๆที่ผ่านๆมาก็ดับผ่านตลอดนะครับผมดับผ่านนะครับไปกลับ6ประตูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปต่อๆไปผมก็จะทำเลขดับ2ตัวบน2ตัวล่างให้นะครับถ้าทำเสร็จเมื่อไหร่จะ ลงให้เพื่อนๆดูได้นะครับเพื่อ จะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งได้ทันนะครับก่อนเลขจะอั้นนะครับผมก่อนสลากกินแบ่งจะ ขึ้นราคาจะหมดจากแผงนะครับผม สูตรทุกๆสูตรก็เป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับ อย่าไปเชื่อมากนะครับผมเป็นการคาดเดาเป็นการคำนวณย้อนหลังเท่านั้น สุดท้ายนี้ในวันที่ 16 เดือน 10 2564 ผมแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็ขอภาวนาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ที่น่ารักกันทุกคนถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับผม ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆกันนะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ